สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆเด้อพี่น้อง พบกับช่องแม่น้องเท็นคือเก่าพี่น้องเอ้ย กวาดขยะน้องสาวหล้า ตัดภาพมาหาบักหำบ่ใส่ส้งบ่ หึ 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 เฮ้ย เฮ้ย หำ หำ จ๊ะเอ จ๊ะเอ อะจ๊ะเอ ว้าย เติ้นน้อยบ่ใส่ส้งบ่นี่นะเอ้ย <laughs> อะตึง อะเด้อ ได้ใส่ลุงมันลัดเอาของเด้อ เด้อ
แบ่งยังนี่
เด้นะ
สบายดีพี่น้อง สบายดี สบายดี
แม่นเข้ามาเด้อพี่น้อง ผู้ได้เฒ่าสามพี่น้องเฮา บ่าวบอย บ่าวลอน
ห่อส้มนี่บ่ ส้มซี้นนี้
ส้มซี้นเห็ดเฮ้ย
จักห่อนี่
มันว่ามีได้แปดห่อ
ห่อเท่าใดนี่นะ
จัก
เอามาขายบ่หรือมาให้กิน
จักน้ำมัน
อ้าว
เห็ดซุมเฮาแล้วเมือ บ่าวลอน บ่าวลาวพาเพลิน พี่น้องก็น้องชายกลาง ทิศเฮานั่นแหละ
20 บาท 50 ก็ว่า
เฮาแล้วก็บ่าวลอน แล้วก็บ่าวบอย แล้วก็แม่มินนี่ แล้วก็น้องสลา
สิให้ห่อ 20 บาท ห่อละ 10 ก็ว่ากันไปว่าซั่น <coughs> โอ้ย มีแต่เห็ดเนาะ อันนี้ก็ให้แบ่งซะบ่นี่นะ ข้าวเปียกนะ
บ่ ข้าวเปียกก็กินเฮ้ย ต้องแบ่งดอก หนึ่งเห็ดมาบ่
เขาใส่น้ำมันเรียบร้อยบ่นี่
เดี๋ยวได้อันเฮ้ยนะ เอามาใส่ถุงเห็ดนะ พี่กระซ้ำบ่นะ
ใส่
พูน
เออ เอาทั้งสุกทั้งดิบหมดเลย
เอามาจะกินแกงเอาเมือ ไผตู้มีบ่ นี่ไผตู้นั่น
มีอยู่พี่น้องเอ้ย ได้เห็ดมาแกงอีกแล้ว เพราะอยู่บ้านเฮามันบ่มีนะ
บ่ทันออก
บ่แม่นพันออกดอก สงสัยพันออกแหละ เพราะว่ายังบ่เห็นเขาหาอยู่ บ่เห็นเขามาขายหั้นนะ ปกติกันเห็ดออกนะ
น้อยยังบ่ทันมา
เขามาขาย แต่ว่า
ไปกวดอันนี้ก็
มีมาส่งในครัวน่ะ เบิ่งดูหา
ไม่ใช่ถุงยางอยู่
เด้ ถุงมันอยู่ไหมเนี่ย เอามา เอาไม้ไปกินไหมนะ ไม้ใส่
เอาคือว่าเห็นหมักกินกันแท้
เออ กินอยู่ กันมีป่นกบ
เออ บ่แม่นถุงเนาะนั่นเนาะ
ขึ้นมาเอาสิ
นี่นี่นี่ สีใสนี่แหละนี่
เอาออก ถุงข้าวเปียกมีจักสั้น ถุงข้าวเปียกนี่เฮ้ย
ละบ่นอนบ่
แบ่งเห็ดพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังแนวมาแบ่งดอก
ละบ่นอนบ่ กินละดิ
บางทีอันเขาว่าบ่าวบอยได้เป็นอ้ายแม่น้องเทศ เอาหมอ เอามา เอ้ย ถ้วยใส่หม้อบ่เฮ้ย ผู้ใส่หม้อจะแค้นนะ เอาหม้อมาใส่โลด ตักกินก็ตักเฮ้ย หม้อน้อยนั่น ครัวก็ไปลงโลกนะพี่น้องเอ้ย บ้านเธอยังบอกอยู่ใช่เขาขายเธอเห็ดปวกนะ ตลาดดงนี้
<coughs>
บัดตลาดผักข่าบ่
มีแต่หลักสามลงมา เขตหลักสามลงมาพี่
เฮ็ดนะ
เฮ็ดนะ
เพิ่นวางใส่กันใบตองขายนะ
แม่นแถวนั่นแหละ บ่อนเฮาคือบ่อนเฮาอันจอดซื้อต่อเด้ กับเขา
อีแม่นะ
แกถือเกิบเพิ่นไปบ่
โอ้ ตัวหมอเฮ็ดน้ำยังอันนี้ใส่น้ำยังเนาะ
กระดูกหมูนะฮะ
ตาลองมึงแท้เนาะ
กินโลด เทใส่หม้อเฮ้ย เทใส่หม้อ ไผอยากกิน
สองถุงพุ้นดิ
ให้เบิดติเฮ็ดนี่นะ
เออ เมือโลด จะเอาไว้บ่หนึ่งมันน่ะ หรือว่าบ่เอา
บ่ บ่
อันนี้ก็
เอาแต่นี่มันก็พอหนึ่งไปกินแลง
<laughs>
เอาส่ำนี้ก็พอพี่น้องเอ้ย ส้มเห็ด ของมักเฮา
โอ้
ส้มเห็ด
ว่าบ่แม่นสิเอาเมือเบิดเด้อ ส้มเห็ดเอ้ย
เอา
แบ่งได้บ่
แบ่งได้เอ้ย
เดี๋ยวให้เมือเบิด
อันเขาหาพี่น้องจ้า มันเฮานึ่งไว้เมื่อคืนนี่ ก็มาให้แม่มันนี่เฮ็ดห่อส้มให้ แล้วก็มาแบ่งกัน มันเอามาให้จักห่อเฮ้ย มันเอาสองบ่ มันว่ามีได้แปดห่อนะ เอามาแบ่งกันว่าซั่นเฮา
แปดห่อนี่บ่
ขยะจ้าปิวมาทำไมโอ้โห
แปดห่อหารสอง
คนละสี่ไป
เอาสามก็ได้ดอก อันนี้ผู้ครัวน้อย
<laughs> พี่น้องนี่มีสามอีก
ผู้ครัวน้อยเอาสามก็ได้
ผู้ครัวใหญ่นะเอาจะได้ห้าบ่
เมียนเขาเฮ็ดอัน
ครัวใหญ่เอาห้าซะ
เมียนเฮ็ดประตู
อย่างผู้ครัวใหญ่ก็คือสิได้กินดูอยู่ดอก จักหน่อยนี่ก็คือสิมีมาเรื่อย
ๆ บ่ได้เฮ้ย
เขาว่าเคยหลาละมานแท้ๆ มันเฮ็ด
มาหน่อย
เป็นตากินดีๆ ได้ อันนี้ก็ดี
ลองเบิ่งให้ ปลา
เต็มหม้อ
ข้าวเปียก
มันสิอืดได้นี่นะ
เอามาลองซิมเบิ่งขนาดถ้วยข้างล่างเฮ้ย
มันสิอืดได้นี่
โธ่
โอ้ย ง่วงนอน
มันสิอืดได้บ่
เดี๋ยวเอาบ่วงเอาจองมา ป๊า
แล้วจังว่ามันสิอืด แล้วเบิ่งมันอืดพอแฮง
มันสิขึ้นกว่านี้ <laughs> ของสายน้ำมาเนาะ
แม่มินนี่พี่น้องเอ้ย จัดหนักจัดเต็ม ต้มข้าวเปียก
สายน้ำมามันเลยเป็นแนวนี้แหละ
กระดูกหมูกับกระดูกหมูเฮา เส้นกับเส้นเฮาดอกซื้อไปนะ นางเป็นคนต้ม
เออ
เส้นเฮาพ่อ
เส้นเฮาพร้อม ไปเส้นอยู่หั่นมันอย่าเคี้ยวอีกได้ ให้น้องดำไปเส้นก่อน อ่ะ ให้บ่าวลาวซิมเบิ่งเป็นจั่งใด
หืม
เป็นจั่งใดเฮ้ย แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ มันให้ออกสีเข้มๆ นี่นะหนึ่ง
พอมันอมเส้น น้ำมันอันนี้เด้
สีเข้ม
ใส่บ่สุก ถุงยางมาใส่ก็บ่ใส่
ดากนะ มันจะสั่งบ่อาย
ลาดเอ้ย ขึ้นมากินนะลูก
โอ้ย อายเหรอวะดากอะ ดากมัน หูดากมัน
สบายดีน้อง
จักห่อศพ
อะไรเอาธงมาใส่นะ ดีใจได้ส่งเพชรมากิน
ปกติสิได้บักโม่งกับบักแตงมาฝากงวดนี้บ่ได้วะจักห่อนะ เอาเมื่อโลด คนละสามบ่
ที่ว่า
เอาใช้ว่าแปดห่อ
มันก็เอาซองเลยคนห่อเอาสอง
เออ
เอาละสองห่อก็พอแล้ว
เอามาสองห่อเนี่ย
เอาเมื่อสามโลดสมมุติเขาบ่ค่อยมักกินพวกนั้นพวกนี้ก็
สองคน
ทำนี่ก็พอ
มาใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ได้ เอาโลดสามห่อนะ
โอ้ย มันบ่พอได้ใส่ดอก อันนี้ห่อได้จักมื้อเลยฮะก็ห่อบ่
กินเบิด ห้ากะห่อวางเที่ยงน่ะ
สิกินอยู่บ่ในข้าวเปียก
ร้อยมันกินบ่รับมันกินบ่
พาน้องน้องรับเลยรับเลย
ลาดเอ้ย รับเลย
อยากนอน
โอ้ยบ่ได้มื้อบ่ได้นอนลูก
อืมโอ้ยสปาลาไวแท้
รับง่ายรับได้แต่สู้
มันคือไง
บัดบัก บัดบักอยู่แต่ในอู่นี่ยังแอ้งแอกอยู่
เดี๋ยวยังไม่ได้นอนเลย
โอ้
ยิ้มรู้อะไร
บ้านนี้ก็ย่านเกี่ยวเขาแล้วสิได้ลงมาเลย
อืม กันอยู่ดีมีแห้ง เกี่ยวข้าวไปเท่าไหร่
จังแล้วว่าพื้นทำไมใหญ่มากงั้น
อืม
<laughs> เนาะพี่น้อง
ไม่อยากเว้า
บ่พื้นท่านแม่นว่าเราอันอยู่ยืนในฐานะเนาะ
ถ้าเพิ่นอายุยืนเนาะก็
อืม
สาธุเพิ่นสวงเศร้าเนาะ
แม่น
ปาฏิหาริย์มีจริงก็ ลงมาแล้วบัดนี้เกี่ยวข้าวพอแล้ว
จิจุไปจิจุ
ร้านมาจาก ปิดเทอมพอดีแล้ว
อืม
บอกเทนปิดเทอมในตุลาพี่น้องเอ้ย
เฮ้
หมอนี่ก็สิเข้าวันที่25
อืม
หากันยานี่
25ถึงฮอดเลย
สิงหานี่ โอ้น้องหลานตะวันสิเปิดเทอมเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเตียงเนาะเตียงของเนาะ
เออนี่ไร
หาสิงหาแซ่บลองกินมึงโลดถ้ากิน
กินบ่ล่ะวัด
กินแต่ว่า
ข้าวเปียกบ่กิน
ตักไปให้มันเนี่ยจะมันได้กินยังมันเนี่ย
กินตามมันคือหมากกินแค่
ฮะ มันกินลูกชิ้นบักหลายๆนะ
หนึ่งเฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ย โอ้ยตอนนี้ก็จะพึ่งมือพึ่งนายพี่น้องเอ้ยขีบเฮ็ดเนี่ย
แมวแมว
เมนูเฮ็ดเนาะ ส้มเฮ็ดแกงเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดจ้ำแจ่วพริกดิบ
ตายังว่า หนึ่งเข้าตู้ไว้นะเนาะ
ฮะ
ว่าฝืนเฮ็ดเวลาบ่มีกิน
บ่มันบ่แซ่บนะข้าวตู้นี่
บ่แซ่บไป
ต้ม
แซ่บไปซั่น
ป้าโทลูกเคยเจดำมาหวานพุยพอส่วนน่ะ
แมวแมวแมว
จาก
ไป
แมวแมวแมว
เอาหน่อยไหมแล้วก็ลืม
พาน้องไก่หน่อยไปหาหมอด่วนอันนี้ก็
แค่น้อยสิ โหมันคือหวานเฮียอยู่พี่จ้ะ
มาเลยเด้ มาแล้วมาแล้ว
เออ
ไป
พาหมอทางไหนอีกสู
เมื่อปลาได้บาท
ไปหา
น้องเขียน
ในใกล้ๆหั่นแหละ
เออ คอยไปคอยมานะครับรถขับเรือก็ได้ บ่ได้ลืมหยังบ่
แมวแมวแมว
ได้เฮ็ดปวกฝากบ่มีหยังงวดนี่
บ่ลืมบ่ลืม
เฮ็ดปลวก
แมวแมว
ครั้งแรกวันน่ะ
ตัวว่าหาบ่ได้ยังมาฝาก
<laughs> ว่างวดก่อนได้บักแตงโมมาฝากเลย
รอบนี้เขาเปิดแล้วบ่ประมาณไม่ได้เบิ่ง
ฮะ มันกันนะ
หมากแตง หมากแตงมันก็อยากหา อยากเบิดเลย
แถวบ้านกลางโพธิ์ศรีเด้อ แถวกกกับชำสาน่
ะ กกชำสาน่ะมันมีบ่ หากบ่ได้จอดเนาะ
ทีมงานลกหญ้า
โอ้ ชายเวลาชายนอน
โอ้ย ลงลุ่มพุ้น
อย่าว่าว่าเบื่อแตงสุกเด้อทางนี้เด้
อ ลงลุ่ม เบิ่งแน่ ไปทำนอน
เฮ้ย คำบ่ว่าพื้นหมากพร้าง หมากพร้างอันแก่ก็มาเอาอีก
โอ้ย อยู่เฮือนน่
ะ เอาไปขาย
มีอยู่ เอาไปขาย
อยู่เฮือนน่ะก็ดก
กล่องละ 20 บาท 20 บาท
แล้วกินแลง
โอ้ย อย่าว่าให้เนาะ ป้าโธ่ บักเฒ่านอน <laughs> โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ เบิดมื้อบ่ได้นอน
ไป พาขึ้นรถ
บ่ตื่น เย็นมันแฮงสบายแล้วได้มาบักอันนี้
บักเฒ่านอนพี่น้องเอ้ย ผู้นั้นคือหยีบตาอยู่ซุ ผู้นั้น เหียตาหวานใส่ป้าบ่น่ะ <coughs> มา ไปแม่อุ้มเอา
ไป เมือ
หลานสาวก็เป็นสาวอีก บ่โดนก็สิได้หลานเขยไปจ้ะพี่น้องเอ้ย
<coughs>
มันงามได้หลัด มันใหญ่ขึ้นมาในซุ มันงามนะนี่ จักปีแหละ
2
ปากเมื่อก็เด้อ จะส่ำแม่ละ
มันตีกับแม่มันพู้นแหละ
ฮะ มันตีกับแม่ เออ ป้าเมือ อย่าเว้ากันนะเด้อ ทีมงานลกหญ้าเด้อ อุ้มๆ อยู่
ดำและอ้วนเขาเว้า
ดำ ดำ หากะลงหม่องใด อย่าอ้วน อย่าอ้วน ฮอดนี้ก็สิลาเลยพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี